ชึบ ไม่เป็นไรครับปล่อยไปปล่อยทุกอย่างไปก่อนปล่อยทุกอย่างไป ปล่อยไปฮะรถถังอยู่ตรงนี้ด้วยโคตรน่ากลัวเลยปล่อยมันไปก่อนนะปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อนเราต้องไม่ต้องยุ่งกับรถถังฮะเอ้ยแล้วจะยิงบอกมันทำไมเนี่ยเพื่อนโอเคฮะเราลอบเข้ามาด้านหลังได้สำเร็จแล้วเรานั่งยองๆฮะนั่งยองๆไป ว่าถ้าเราวิ่งเมื่อไหร่เนี่ยศัตรูที่อยู่แถวนี้จะเห็นนะ นี่ฮะ ฉึกเข้าไป1 kill ฟรีๆอิ่มอร่อยไป ชึบ โอเคโอเคอุ้ย RCXD ได้แล้วนี่หว่า <laughs> อ้าว อ้าวมันขึ้นบันได อ้าวกระโดดได้ไหม กระโดด กระโดดขึ้นบันไดก็ไม่ได้ โอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวมากโอ้โหเอ้ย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 จังหวะนี้แหละจังหวะนี้นะฮะจังหวะนี้แหละซิกแซกไปซิกแซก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 เหรอซิกแซกเหรอซิกแซกเหรอ อุ้ย หนึ่ง เพิ่งได้คิวเดียวเองจิตใจท่านจะโหดร้ายกับเราไปไหน อุ้ยมี snipe อยู่ข้างบน วิจะปึ๊บนี่เทคนิคการหลบเทคนิคการหลบ snipe ดูนะฮะดูอีกรอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่เป็นไงเท่เท่เท่ดี เดี๋ยวหลบไปดูเดี๋ยวหลบไปดูฮึบฮึบนี่ ไหนไหนไหนมี snipe อีกเปล่ามี snipe อีกเปล่า ฮึบนี่ฮะฮึบเฮ้ยเหมือนไม่ใครยิง เฮ้ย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 รถถัง เฮ้ยตะกี้เราโอ้ยโอ้ยเทคนิคการหลบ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 ขั้นสูง
Round 1.
รถถังเหรอรถถังเหรอ รถถังเหรอรถถังเหรออ้าว กระสุนหมดอ๋อ
Round 2.
มีรถถังอีกยังจะมีรถ ถังอีก โอ้ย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 นิ่งๆอ่ะนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้ เพราะว่ามี turret อยู่ข้างบนนะไม่เป็นไรงั้นเราฆ่า turret ก่อนเลย เฮ้ยก่อน turret ทำไมต้องมาเจอไอ้นี่ด้วยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห ขอยิง turret อย่างเดียวก็ได้แม่
Round 3.
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ โอ้โห รถถังเห็นแล้วคุณรถถังเห็นแล้วแน่เลย ยังไม่ระเบิดอีกเหรอ ระเบิดสักทีสิโว้ย อุ้ย อ๋อตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตุย สุดยอด overtime จังหวะนี้ผมเห็นแล้วไปแล้วจังหวะนี้ หนทางสู่ชัยชนะ หนทางสู่ชัยชนะ หนทางสู่ชัยชนะหนทางสู่ชัยชนะ โอ้โหแล้วเพื่อนเราแบบ โคตรทิ้งอะผมบอกให้ โห คือ ชีวิตเกิดเพื่อสละชีวิตอย่างนั้นแหละเข้าใจแหละ สละชีวิตเก่งสุดๆตะกี้โอ้โหรถถัง เฮ้ยนี่เราแพ้ได้เลยนะเนี่ย ไม่ได้แล้ว RCXD RCXD ช่วยเพื่อน ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วงนะนายตอกอ้าว จู่ๆก็โดนระเบิดทิ้งให้ตายเถอะ โอเคตอนนี้อ๋อ snipe มันอยู่ตรงนี้กันหมดเลย อีบ้าเอ้ย เฮ้ยแต่ตอนนี้ 2-1 ฮะกำลังดีกำลังดีกำลังดี โอเคตอนนั้นตรงนั้นกลายเป็นพื้นที่ของเพื่อนเราแล้วฮะ เฮ้ยทำไมเป็น 0-1 ฮัลโหล ไม่ได้ป่ะมันต้อง 2-1 อ้าว ยังอยู่อีกเหรอเฮ้ยเพื่อนมันอยู่ข้างบนไอ้บ้า ไอ้บ้ามันอยู่ข้างบนเพื่อน สวยมากเพื่อน กว่าจะรู้ตัวไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เว้ย โอ้ อย่างน้อยก็ตายคู่วะ เอ้ยชนะต้องชนะป่ะต้องชนะแล้วป่ะชนะ มันต้องอย่างนี้เพื่อนมันต้องอย่างนี้โอ้โหเดี๋ยวนะแต้มตั้ง 13,000 โคตรเยอะ